เพื่อนๆยังจำเจ้าเหรียญกบนรก Pepe ที่เรากาวกันโคตรๆได้ไหมฮะ ในที่สุดเจ้าเหรียญนี้เนี่ยก็โดดขึ้นไปเกือบ 20 เท่าเลยนั่นเองนะครับ งั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยโบจะมาพูดถึงอีกหนึ่งเหรียญนะฮะที่มีโอกาสจะทำทรงราคาได้เหมือน Pepe นั่นเองนะครับ งั้นมันคืออะไรเดี๋ยวคลิปนี้เราไปชมกันครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอ Crypto Bobo นะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยโบจะมาพูดถึงอีกหนึ่งเหรียญ Altcoin ที่โบมีความรู้สึกลึกๆมากๆเลยนะฮะว่ามันน่าจะมีท่าวิ่งที่คล้ายๆกับเจ้า Pepe นั่นเองนะครับงั้นก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมนะครับว่าคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับเป็นเพียงเนื้อหาเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับแต่งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับโดยเจ้าเหรียญ Pepe เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเหรียญมีมที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงประมาณต้นปี 2023 นั่นเองนะครับสำหรับคนที่ติดตามโบเนี่ยก็จะรู้ว่าโบกาวเหรียญนี้โคตรกาวตั้งแต่ก่อนมันเข้า Binance กาวแบบสุดๆ แต่มาถึงจุดนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าคนที่ถือตั้งแต่ตอนนั้นก็ต้องอิ่มพอสมควรนะครับ บางคนอาจจะได้เป็น 20 เด้ง 100 เด้ง หรือหลักพันเด้งเลยก็เป็นได้นะครับ แต่เหรียญตัวต่อไปที่โบจะพูดถึงเนี่ยมันไม่น่าจะขึ้นไปเวอร์ขนาด 100 เด้ง หรือ 20 เด้งอะไรขนาดนั้นนะแต่มีโอกาสที่มันจะ 5 เด้งและ 10 เด้งในมุมมองส่วนตัวของโบนะ ซึ่งความเป็นจริงจะเกิดขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ พายเยอะให้มันเกิดขึ้นนะฮะ เราจะได้รวยกันหมดนั่นเองนะครับ งั้นไอเหรียญนี้เนี่ยมันมีอุปนิสัยที่คล้าย Pepe ยังไงบ้าง 1. มันมีความเป็นมีมที่คล้ายกัน 2. มันมีการกระจายตัวของผู้ถือเหรียญที่เยอะคล้ายๆกับเจ้า Pepe 3. อันนี้เนี่ยอาจจะไม่คล้ายกับ Pepe เท่าไหร่ ก็คือตัวเหรียญเนี่ยมันมีความแฟร์ในการ distribute มีการกระจายตัวผู้ถือเหรียญมากนั่นเองนะครับ โดยเหรียญที่มันจะเกิดมาในทำนองนี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีในตลาดนั่นเองนะครับ เพราะว่าเหรียญส่วนใหญ่ก็จะมีนักลงทุนต้นสายเยอะซะมากกว่านะครับ แต่พวกเหรียญมีมนะครับในยุคแรกๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยมี นักลงทุนต้นสายขนาดนั้นนะครับ แต่ในยุคนี้เนี่ยมันกลายเป็นแบบกลุ่มเพื่อนกลุ่มก้อนสร้างกันเองปั่นกันเองนะครับ เพราะฉะนั้นโบก็เลยลองมองย้อนกลับไปอีก มันมีเหรียญไหนที่เกิดขึ้นแรก ๆ แล้วคนก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของทุกคน มันมีเหรียญไหนที่เกิดขึ้นแรก ๆ แล้วคนยังมองข้ามอยู่ มันมีเหรียญไหนที่มูลค่าตลาดเท่ากับตอน Pepe เพิ่งได้เข้า Binance แล้วตอนนี้มันยังไม่ได้พุ่งแบบเวอร์วังอะไรขนาดนั้น แล้วเหรียญไหนที่มีการดิ่งของราคาเยอะทำให้คนที่ถือแรกๆเนี่ย take profit ไปหมดแล้ว และคนเหล่านั้นอาจจะย้ายไปถือเหรียญอื่นทำให้ตัวเหรียญเนี่ยยังสามารถพุ่งต่อได้อีกนั่นเองนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้มีหน้าใหม่ๆ เข้ามาสนใจมันขนาดนั้นเอง แต่ความน่าสนใจของตัวเหรียญนั้นมากพอที่จะเติบโตได้แบบ Pepe นั่นเองนะครับ โดยเหรียญที่วันนี้โบเลือกนะครับ ก็คือเจ้าเหรียญ SATS นั่นเองนะฮะ หลายๆ คนอาจจะงงว่าเฮ้ยเหรียญนี้ เหรียญ SATS มันน่าสนใจตรงไหนมันอะไรๆ มันเป็นเทรนด์ใหม่นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้เนี่ยเหรียญ SATS คือสิ่งที่เขาเรียกว่า Ordinals นะครับ มันไม่ใช่เหรียญโทเก้นบน Ethereum มันไม่ใช่เหรียญโทเก้นบน chain ทั่วไป แต่มันเป็นเหรียญแรก ๆ ที่ถูกสร้างขึ้นบน Ordinal Standard นะครับสำหรับคนที่ห่างหายโลกคริปโตไปนานเนี่ยอาจจะสับสนว่ามันคืออะไร เอาเป็นว่าเราจะไม่ลงลึกเรื่องนั้นนะครับ แต่นี่คือเหรียญที่โบมองว่ามันน่าจะมี price action ดีดขึ้นไปเป็น 10 เท่าแบบ Pepe ได้นะครับ และมูลค่าตลาดตอนนี้ของมันก็พอๆกับตอนที่ Pepe เพิ่งได้จะ list Binance ด้วยนั่นเองนะครับ ในตอนนี้มูลค่าตลาดของเจ้าเหรียญ SATS เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 600 ล้านดอลลาร์นะครับ ไม่มากกว่านั้น ซึ่งตอนตลาดหมีเนี่ย Pepe ก็เคยขึ้นไปหลัก 1,000 ล้านดอลลาร์ และล่าสุดตอนที่ Pepe พุ่งทะยานขึ้นไปเลยเนี่ย ตอนนั้น Pepe จะนิ่งอยู่ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 ล้านดอลลาร์มั้ง Market Cap นะครับ ในขณะที่ตอนนี้ SATS เนี่ยมันก็ยังมีโอกาสโตได้อีกเยอะนั่นเองสำหรับคนที่สนใจเหรียญ SATS นะครับ มันก็จะมีเหรียญนี้อยู่บน Binance TH เนาะ หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะแบบเฮ้ย non custodial จ๋าๆเลยก็สามารถใช้พวก OKX Web Wallet ได้นั่นเองครับ ตัวนั้นเนี่ยก็สะดวกมากเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปไหนเนี่ยโบจะพาไป explore ใน segment ตลาดที่มันยังต่ำอยู่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีโอกาสลุ้นโคตรๆนะฮะแต่ก็เสี่ยงโคตรๆเช่นกัน ที่จะได้เจอเหรียญแบบ 10 เท่า 20 เท่า 100 เท่า ในการขึ้นครั้งยิ่งใหญ่ที่กำลังจะมาถึงเลยครับโอ้โห นี่คือกาวสุดๆแล้วนะฮะไม่รู้จะกาวยังไงแล้วนะครับ โดยเรามาพูดถึงประวัติของเหรียญ SATS กันก่อนนิดนึงนะครับ เหรียญ SATS เนี่ยเป็นหนึ่งในเหรียญ Ordinals ที่เปิดมาให้คนมิ้นแรกๆ บนแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Unisat นั่นเองครับ ตัวนี้เนี่ยมันคล้ายๆกับพวกบล็อกเชนที่สร้างอยู่บน Bitcoin นะฮะเขาอยากจะทำให้ Bitcoin เนี่ยมันมี Ecosystem ของตัวเอง มีพวกเหรียญสามารถเทรดได้ สามารถเล่น DeFi ได้ มันเป็นจุดเริ่มต้นของการขยายตัว Ecosystem Bitcoin ที่กำลังเกิดขึ้นณตอนนี้นั่นเองนะครับ โดยตัวแรกที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะเป็นเจ้าเหรียญ ORDI นะครับ แต่ว่าในยุคนั้นเนี่ยคนที่ขุด ORDI ได้เนี่ยก็จะเป็นพวกที่วงในจ๋าๆเลย แล้วก็เป็นพวกที่ dev เก่งๆนะฮะ แป๊บเดียวเนี่ย ORDI mint หมดเร็วมากนั่นเองนะครับ ในขณะที่เจ้าเหรียญ SATS เนี่ยเปิดให้คนมิ้นเนี่ยทิ้งไว้ประมาณ 2-3 เดือนนะฮะ คือตอนนั้นเนี่ยใครอยากจะมาเป็นเจ้าของเหรียญเนี่ยก็จ่ายเงินแค่หลัก 10 บาทนะครับ ก็สามารถเป็นเจ้าของเหรียญปริมาณเยอะพอสมควรได้เลยนั่นเองนะครับ ก็สามารถกดเคลมเหรียญได้เรื่อยๆนะครับ โดยมันจะมีจำนวนจำกัดที่สามารถเคลมได้ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยจำนวนเหรียญที่มันมีจำกัดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณเท่านี้นะฮะที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เลขศูนย์เยอะเกินลายตาโบไม่พูดนะฮะ ลองไปหาเนี่ยเราเองนะครับ โดยทุกครั้งที่เพื่อนๆกดเคลมเหรียญ10 บาทเนี่ย เพื่อนๆจะได้เหรียญมาทั้งหมดประมาณเท่านี้นั่นเองนะครับ ก็ลองคิดดูว่าถ้าเกิดเรากด 10 ครั้งเนี่ย100 บาทเราก็จะได้ออกมาตรงนี้1,000 บาทก็จะได้ตรงนี้10,000 บาทก็ตรงนี้แสนบาทก็ตรงนี้ล้านบาทคือพูดให้เพื่อนๆเห็นภาพอะตอนนั้นอะคือใครก็ทำได้ในระยะเวลา 3 เดือน โดยเหรียญ SATS เนี่ยน่าจะเป็นตัวเดียวในตลาดเลยมั้งที่อยู่บน Binance ตอนนี้นะฮะที่แบบมี distribution ที่ดีขนาดนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวในมุมมองของโบยังมีเหรียญอีกตัวที่น่าสนใจ แต่เดี๋ยวเราเก็บไว้คลิปหน้านั่นเองนะครับ ซึ่งนอกเหนือจากสาเหตุนี้แล้วเนี่ยเจ้าเหรียญ SATS เนี่ยก็มีข่าวลือเช่นกันว่าเป็นเหรียญที่ทีม Unisat เนี่ยสร้างขึ้นมา และทีม Unisat นั้นก็ได้รับการระดมทุนจาก Binance เพิ่มนั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยในบล็อกเชนยุคใหม่ๆอ่ะมันเกิดขึ้นได้ยากนะครับ การที่ตัวเหรียญเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วจะมีการกระจายศูนย์แบบสุดๆไปเลยเนี่ยมัน ได้ยากนั่นเองนะครับ โดยเหรียญ SATS เนี่ยก็เป็นเหรียญที่เพิ่งเกิดใน cycle นี้เหมือนกับพวกมีมแบบ Pepe และตัวเหรียญเนี่ยก็ไม่ได้มี utility อะไรเหมือนกับมีมแบบ Pepe นั่นเองนะครับ และ segment ที่เจ้าเหรียญตัวนี้อยู่เนี่ยก็ยังอยู่ใน segment ที่ไม่ได้มีการเติบโตแบบก้าวกระโดดทีนั่นเองนะครับ ก็แปลว่ามันก็มีลุ้นอยู่นะฮะ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้เพื่อนๆพิจารณาความเสี่ยงด้วยนั่นเองนะครับ การที่เพื่อนๆเข้ามาซื้อเนี่ยมันก็อาจจะเละเป็นขี้ได้นั่นเองนะครับ เพราะว่าเจ้าเหรียญ SATS เนี่ยมันก็เคยพุ่งขึ้นไปถึง 0.0009 แล้วก็ดิ่งลงมาที่ 0.0001 แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองไปทำการบ้านกันดูนะครับเพื่อนๆมีมุมมองความเห็นยังไงบ้าง ลองคอมเมนต์ข้างใต้คลิปได้เลยนะฮะ แนะนำกันหน่อยว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับกับเจ้าเหรียญตัวนี้ งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีบัญชี OKX หรือว่า Bybit เนี่ยก็สามารถจิ้มลิงก์ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับเพราะว่าลิงก์นั้นเนี่ยโบจะทำการแจกพวกเหรียญ SATS เอาไว้เพื่อนๆที่รับชมคลิปกันนั่นเองนะครับ อันนี้คือของฝั่ง OKX เนาะแล้วก็เจ้า Bybit นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครไม่มีบัญชีพวก Binance TH หรือว่าอะไรเนี่ยก็สามารถสมัครลิงก์ข้างใต้คลิปได้เลยนะ ถ้าเกิดมันสามารถมี option ให้แจกอะไรได้เนี่ยโบก็พยายามจะยัดสิทธิพิเศษต่างๆเนี่ยให้กับเพื่อนๆทุกคนที่สมัครผ่านลิงก์นั่นเองนะครับ